โอ้โหเราสบายจังเลย นี่ไม่ใช่คริสต์มาส
บนเหี้ยอะไรกูจะนอนวะ เออตบเหี้ยแล้ว
นี่ไม่ใช่คริสต์มาส
แม่งวะหลับต่อดีกว่าเราอืมเออเออขยับเหี้ยแล้วหยุดเลยสัตว์ต้องการอะไรกูเนี่ยเออเออ
รู้ไหมเมื่อกี้ที่วันอะไร ใช่แล้ววันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาส
อ้า โอ้เย็นสบายเฮ้ยเกวันเห็นฉันหรอกนะโอ้เชียจอซีด้าอ้าว
นี่ไม่ใช่คริสต์มาส เจี๊ยไม่โลกจิตมึงจะไปไหนกันมาเนี่ย
โอ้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 เอามุกกี้นั่นจะไปไหนนั่นน่ะ
เย้จิแม่ง
โอ้ยขากูโอ้โอ้เจ็บชิบหาย
เหมือนชิบหายเลยวันนี้
เฮ้ยเพื่อนดูนี่นะดูนี่นะ
โอ้ย ควายตัวไหนขัดขากูเนี่ย
ตัวเองตัวเองนี่
ไปไหนแล้ววะ
เยี่ยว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  โอ้ยเดี๋ยวว่าไงมุกกี้เป็นไงบ้าง
ช่วยกูด้วย
โอ้ยหาใจเย็นหน่อยมุกกี้กูฟังไม่รู้เรื่องเว้ย อ๋อใช่แล้วจะว่าไปวันนี้ก็เป็นวัน
วันที่ไม่ใช่คริสต์มาส
โอ้ย
ไม่
โอ้ชิบหายแล้วกูวิ่งหนีต่อแล้วกู
วิ่งไปเลยสุดท้ายก็หนีฉันไม่พ้นหรอกอ่ะ
ณบริษัท YouTube ที่บริหารแอปไม่ได้เรื่อง
เออฉันชอบยิงเลยการดื่มกาแฟในการทำงานเนี่ย
กาแฟใครไม่ได้รสชาติเหี้ยชิบหายแล้วเสียงเหี้ยอะไรวะ
เออใครก็ได้ช่วยกูด้วย
เล่หานี่เป็นใครเอ่อคือผมก็ไม่รู้นะครับมายังไง
เอามึงก็ทำอะไรสักอย่างอีกอย่างเช่นไล่มันออกไปจากบริษัทเนี่ย
พูดง่ายนะมึง
อยู่นี่เอง โอ้เชี่ยนี่มันควันอะไรวะเนี่ยเอ้ยบอกเลยกูรู้สึกไม่ดีเออ แบสิโลโพกตาลิเบนเหรอ
พุ่ง กูรักงานนี้
ไม่ว่าแกจะทำอะไรนะมุกกี้เพราะสุดท้ายแล้วฉันก็จะฆ่านาย
ต้องไปฟังเดอะโมเก้เพราะวันนี้น่ะคือวันคริสต์มาสแล้วโมเก้วันคริสต์มาส
หุบปากไอ้เหี้ย
ทำไมคนมากเสียงดุจังเลยอ่ะ
มันไปเร็วกว่ากูอีก แกน่ะตายห่าไปแล้วยังไงล่ะ ตากูละ ได้ข่าวว่าปวดหลัง มึงไปนู่น
ว่าเสียดายรับไม่ทัน
นี่คือคริสต์มาส ต้องแบบไม่ต้องทำอะไร
เป็นคนรักโลกก็ต้องปลูกต้นไม้อืม
เอาไปกูให้
โอ๊ยกูอยาก
นี่แหละเวลาคริสต์มาสไอ้สัส
เจี๊ยบไป
โอ้โอ้นายทำได้แล้วนะโมเก้
กูชอบคริสต์มาสนี่
โอ้ยมึงต่อยกูทำไมเนี่ยโอ้ยเจ็บชิบหาย
Merry Christmas ว้าย